สวัสดีครับวันนี้นะฮะมาอยู่กับ Mister Review นะครับวันนี้นะผมมีสินค้ามารีวิวหนึ่งตัวนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเป็น face shield นะฮะหรือว่าเป็นหมวกอ่ากันเชื้อโรคนะครับผมกันน้ำลายนะฮะกันฝุ่นนะครับผมยังไม่พอฮะตัวนี้ยังสามารถกันแดดได้ด้วยนะฮะนี่จะเป็นรูปทรงแบบอ่าเขาเรียกรูปรูปทรงหมวกธรรมดาไม่ใช่หมวกแก๊ปนะเป็นหมวกธรรมดานะเวลาเราสวมใส่ก็เหมาะเหมาะกับ สถานการณ์ช่วงนี้นะฮะนี่ครับอ่าผมใส่ให้ดูเลยนะฮะนี่ครับผมจะดูดูขนาดจากข้างบนนี้ถึงตรงนี้นะจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เซนนะฮะส่วนตรงปีกข้างหลังเนี่ยถึงด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับผมถือว่าเกือบไม้บรรทัดหนึ่งเลยนะครับอ่าและส่วนความกว้างเนี่ยจากหัวเราเนี่ยตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยนะฮะอยู่ที่ประมาณอ่ายี่สิบหก เซนนะครับผมประมาณนี้นะฮะนี่ฮะก็สามารถใส่ได้ทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะฮะแต่ถ้าเด็กเวลาใส่หัวเด็กอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับผมถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยจะใส่สบายมากนะฮะเหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้นะฮะโควิดนะฮะเวลาออกไปข้างนอกก็ลำบากนะครับบางคนปิดผ้าปิดจมูกกันยังไม่พอนะฮะต้องมีหมวกตัวนี้นะฮะอ่าเอาไว้กันอ่าเวลาเราจามอะไรเงี้ยก็กันน้ำลายเรานะออกสู่คนอื่นแล้วก็เวลาคนอื่นจามก็กันคนอื่นมาเข้าสู่เราอะไรอย่างนี้นะฮะหมวกตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับผมนะฮะมารีวิวสินค้าใหม่ประมาณนี้ฮะสนใจนะสามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะฮะหรือว่าโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับผมเรามีของพร้อมส่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะแต่ตอนนี้นะฮะสั่งซื้อได้เลยนะมีของพร้อมส่งแน่นอนนะฮะอ่าสต็อกเต็มนะครับผมโอเควันนี้มารีวิวประมาณนี้แล้วกันนะกับหมวก face shield นะฮะอ่ารูปทรงนี้นะฮะ อ่าโอเควันนี้ลาไปก่อนนะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ